ตำบลเปียงหลวงของเรามีหลากหลายชาติพันธุ์ และมีประเพณีวัฒนธรรมที่โดดเด่น ที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของตนเอง แม้จะผ่านกาลเวลามานานเป็นพันเป็นร้อยปี ความผูกพันในวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ก็ยังถูกถ่ายทอด สืบทอดมาตามสายเลือด ปัจจุบันแม้ว่าความเจริญจะนำพาวัฒนธรรมอื่นๆเข้ามาผสมผสาน แต่เอกลักษณ์ของแต่ละชาติพันธุ์ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ ทั้งทางด้านภาษา วิถีชีวิต ความเชื่อ การแต่งกาย และอาหาร
ตำบลเปียงหลวง ตั้งอยู่อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นตำบลขนาดใหญ่กลางหุบเขา มีคุณภาพอากาศแสนสดชื่น ได้พลังความเป็นมิตรของผู้คนมาช่วยเพิ่มให้อิ่มเอมใจ อยากให้ลองมาสัมผัสบรรยากาศของชุมชนน่าพัก บรรยากาศน่ารัก มีกิจกรรมท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เชิงเกษตร และวัฒนธรรม สัมผัสวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชน ที่อาศัยอยู่กับป่าได้อย่างกลมกลืน สดชื่นของธรรมชาติ
ไอ้ยะควันออกเนี่ยลูกเนี่ย
เพราะเนื่องจากจะได้ไปเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนที่เรียบง่าย มีเอกลักษณ์เฉพาะชุมชน ได้สัมผัสรอยยิ้ม และการต้อนรับที่แสนอบอุ่นแล้ว ยังเป็นที่ตั้งของชุมชนแต่ละแห่ง ส่วนใหญ่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์ หากได้มาเที่ยวเหมือนได้รับการชาร์จพลังไปในตัว อีกทั้งการมาท่องเที่ยวชุมชน สามารถช่วยกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนทำให้สามารถเลี้ยงตัวเองได้แบบยั่งยืน ชุมชนน่าเที่ยว เผื่อไว้ให้ทุกคนมาพักผ่อน ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามนะคะ
สุดสุดยอดสุดยอด
กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ในตำบลเปียงหลวง มีความภาคภูมิใจในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมของตนเอง ธำรงไว้เพื่ออัตลักษณ์ของมรดกภูมิปัญญา และคุณค่าทางวิถีชุมชนที่ดีงามสืบต่อไป
ติดต่อรีวิวสถานที่สวยๆ สินค้าของกินอร่อยๆ ได้ที่นี่ เพราะเราคือ ที่นี่เวียงแหง เพจของชาวเวียงแหงที่ยินดีนำเสนอข้อมูลดีๆให้กับสมาชิกทุกท่านได้รับชมกันต่อไปค่ะ